กราบสวัสดีผู้มีใจใฝ่ธรรมทุกท่านค่ะ วันนี้ทางช่องขอนำเรื่องฝนแห่งธรรม มาฝากทุกท่าน ธรรมชาติสร้างน้ำจากการสมดุลของวัฏจักรในธรรมชาติ การสมดุลของธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ฝนจะตกไม่ได้ ถ้าผืนดินไม่ถูกแสงแดดแผดเผา เมื่อแผ่นดินร้อน น้ำจะระเหยขึ้นไปในอากาศ สายลมทำหน้าที่นำไอน้ำมารวมตัวกัน เมื่อธาตุทั้งสี่เกิดการสมดุล ความชุ่มฉ่ำของโลกก็จะกลับมาอีกครั้ง นี่สินะ คือธรรมชาติที่เกิดขึ้น และหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เปรียบเหมือนจิตใจของคนเรา เพียงแค่เรานำแสงแห่งธรรม เข้ามาแผดเผา น้ำหรือความทุกข์ที่เกิดจากความคิด การปรุงแต่ง และความเศร้า ความโศก ความเสียใจต่างๆ ก็จะระเหยออกจากแผ่นดินที่เปรียบเหมือนเนื้อตัวชีวิตจิตใจเรา สายลมหรือสติ ตัวรู้ ธาตุรู้ ก็จะทำการพัดความทุกข์ ความเสียใจ ความเศร้าโศก มารวมกัน และสลายแปรเปลี่ยน กลับมาเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ วนเวียนเปลี่ยนแปลง หล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้เติบโต และเกิดการรู้เห็นตามจริง รู้ในธรรมชาติทั้งปวง จนเข้าสู่จุดสุดท้าย คือการคืนกลับสู่ธรรมชาติ กลับสู่พลังพุทธะ ก็ขอให้ทุกท่านฟังแล้วนำไปพิจารณา ขอให้ทุกท่านได้รู้เห็น ธรรมชาติตามความจริง เข้าใจธรรมชาติ กลับคืนสู่ธรรมชาติ และกลับคืนสู่จิตพุทธะดั้งเดิมนะคะ กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ